เป็นปกแบบนี้เลยไม่ได้ขีดจริงๆทาแค่มุมก็ได้แต่ครูทำเป็นอาชีพใช่ไหม
ไม่คลิกเหรอเออไม่คลิกเหรอคะ
ครูเป็นนักเรียนไม่เป็น
ไม่คลิปเหรอคะครู
ก็ทำตามไม่ขีด เพราะมันมันงุ้มสอบลงฮะอาจารย์ไก่
ค่ะมันงุ้มอยู่แล้ว
ติดแป้งพับเลยนิ้วแล้วมันโตก็ไม่ให้ใช้นิ้ว
ถ้าผ้าบางก็ไม่ต้องไม่ต้อง
นะ
ครูค่ะระวัง
ติดเยอะใช่ไหมคะ
เออผ้าหนาก็เหมือนกันนักเรียนชอบใช้เยอะ แต่ครูจะติดแค่ตรงปลายมันได้ซ้ำไป
เนี่ยแหละตอนโค้งเนี่ย
อ๋อ
ตอนไม่โค้ง
เส้นได้มันขึ้นมาอาจารย์ไก่นะ
ค่ะ
เม สนใจจะเมเมเมพอจะทำได้อยู่ ผมรู้เขาไม่อยู่ใช่ไหม
อืมครูก็เลยเรียก
เม แน่รีจากอะไรนะปลายปกที่เราตกลงกันไว้
อืม
โอ้นักเรียนเขาห่วงวิชากัน ตอนนี้เนี่ยมาดูเนี่ยเขาเก็บเลยเขาเลิกไม่ทำเนี่ยเก็บไม่ทำละ
ไม่บอก
ฮะ ไม่บอกคุณมานั่งดูเขาไม่ให้ดูละเก็บ
เดี๋ยวรู้
อืมเดี๋ยวรู้เดี๋ยวไปเปิดร้านแข่งกับเขาเดี๋ยวเย็บแข่งกับเขาพวกรุ่นพี่พวก จะบ้าเหรอ คนเราถ้าจะดีก็หนึ่งตรงเวลาสองเย็บสวยใช่ไหมครับคนก็จะติดเราเอง พอเรียนไปได้มาตอนหลังไม่มีใครจ้างมีจะจ้างครูคนเดียว อาจารย์อาจารย์หมดโดนน็อกหมดเลยไม่มีใครจ้างครูนี่เหนื่อยเหนื่อยมาจ้างคนเดียวใช่ไหมทีนี้ซวยเลยมีแต่คนมาจ้างทำเบื่อเบื่อนักเรียน เบื่ออย่างแรงเลยเนี่ย รีดจากอะไรนะปลายแหลมที่เราตกลงกันไว้
อืมแหลมแหลม
ทุกคนก็จับมือครั้งแรก อาจารย์แก่แล้วห้าสิบกว่าจับมือ เออเรียนเย็บผ้าได้ เขาจะดูเราตอนตอนเล็กๆตอนที่กูไปเรียนครั้งแรก เขาเรียกว่าครอบช่างมันเลยอาจารย์ไก่มันงุ้มมันจะเลยมานิดนึงผมจับกลับเลยนะ
ค่ะ
เขาจะทดสอบเราว่าเรามีพรสวรรค์ไหม
คืออะไร
อาจารย์ว่าอะไรนะคะ
แฟนผม นะเขาจับมือเรา
มือมือเป็นยังไงถึงจะมีพรสวรรค์
ไม่รู้เขาจับมือเราเขาจับจับดู
เขาดูเขา
ว่าเราเรียนเย็บผ้านะแต่ครูไม่รู้หรอกครูเป็นเด็กครูไม่รู้เรื่องหรอกเออ
เขาดูโง่เฮง
อ๋อ
เนี่ยนี่เรียนได้คนนี้เรียนไม่ได้เขาก็พูดแต่ทุกคนก็เรียนไงได้ไม่ได้ก็เรียน
เขาจับมือเหรอคะครู
ญาติ เขาจับมือเราแล้วเขาจะสามารถคล้องคอผ้าที่จะเป็นผ้าสักหลาดที่ถูห้องหน้าห้องเรา
อืม
นั่นแหละคือผ้าอาจารย์เอาวางไว้เขาก็ทำชัดยาววางแล้วก็ก็จับมือเราถือช็อกช็อกเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ขีดแล้วก็อวยพรให้เราเป็นคนดีซื่อสัตย์ทำงานแล้วก็จะสอนเราเขาเรียกว่าวิธีครอบช่างขนลุกนะนักเรียนตอนที่เรานั่งเขานั่งอยู่แล้วเราไปถึงก็ไหว้เขาเราก็นั่งไอ้ใหม่ยิ้มเอาแต่ว่าคล้องคอเรานักเรียนเอ้ยสะดุ้งเงือกเลย
ค่ะ อ๋อ เหรอ เหมือนไหว้ครู
อืม
มันเหมือนเขาศักดิ์สิทธิ์อะตัวคนที่เป็นคน